วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC นะครับ นะฮะมีหลายท่านนะต้องบอกอย่างนี้นะครับมีหลายท่านเนี่ยส่งนะครับมีดไม่ว่าจะเป็นนะครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อบุญมีนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับมีดนะฮะของหลวงพ่อกวยก็ตามนะครับหลวงพ่อบุญมีนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับแท้ๆนะครับมาตรฐานเนี่ย นะครับดูไม่ยากนะผมต้องบอกอย่างนี้แต่นะต้องบอกว่าของเก๊นะครับของหลวงพ่อท่านเนี่ยมีเยอะมากนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะสำหรับใครที่เกิดไปเช่านะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับไม่แท้มานะครับไม่ต้องแปลกใจนะฮะ นะครับไม่เขาต้องเรียกว่าไม่ต้องเสียใจนะครับหาใหม่นะครับลองเช่าหาใหม่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะพี่ๆนะครับจำให้แม่นนะครับใครมีแบบนี้ นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ นี่ นะครับต้องบอกว่านะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเราดูไม่ยากอย่างที่ผมเคยบอกนะครับมีวิธีการดูนะครับที่ด้ามมีดนะกันมีดใบมีดนะครับท่านจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับโดยปกตินะครับเซียนพระ นะครับด้านในเนี่ยเขาจะเอาไปสแกนนะครับ แล้วเราจะเห็นตะกรุดด้านในนะฮะแบบนี้ก็เป็นตัวการันตีนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เหตุผลนะครับที่ต้องเอาไปสแกนนะผมต้องบอกอย่างนี้นะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานการดูการเช็คนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับถ้ามาตรฐานผ่านเกณฑ์นะครับรับรองว่าไม่ผิดสำนักไม่ผิดที่แน่นอนนะครับใครมีนะครับสวยๆนะสามารถส่งมาขายผมได้นะผมยินดีรับเช่านะครับนี่มีดหมอไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ฝักงานะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามงาฝักไม้นะครับหรือด้ามงาฝักงา นะครับสามารถส่งมาขายผมได้เหมือนกันหรือจะเป็นนะเดี๋ยวไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับสิงห์นะฮะหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ นะครับแบบนี้ นะครับจะมีทั้งสิงห์นะครับแล้วก็เป็นในรูปของนักษัตรต่างๆนะครับของหลวงพ่อท่านเนี่ยจะแกะนะครับค่อนข้างหลากหลายลักษณะนะครับนี่ตามปีเกิดก็มีนะครับสิงห์ก็จะเป็นในเรื่องของ นะครับพุทธคุณหลากหลายนะใครมีนะครับสามารถนำมาขายผมได้นะผมยินดีรับเช่านะครับเครื่องรางของขลังเกจิคณาจารย์ที่มีมูลค่ามีราคานะผมรับเช่าหมดยังไงก็ฝากพี่ๆ FC นะครับถ้าไปเจอที่ไหนนะครับมีประวัติชัดเจนนะครับแล้วคิดว่าแท้นะฮะส่งมาหาผมได้เลยผมยินดีรับเช่าแน่นอนนะครับ โอเคนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครมีเครื่องราง นะครับต่างๆ สามารถติดต่อทักหาผมได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์นะครับ097 2299นะครับ888นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ